เอากล้องฟุ้งฟิ้งมาน้องจะได้กดทีเดียว
เออกล้องฟุ้งฟิงก็ได้นะ เดี๋ยวนะ แต่ว่ากล้องนี้ก็ได้ไง
น้องไม่ว่างเร็ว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 เข้าเลย
กดไม่เป็น งั้นกล้องใหญ่
เอาเข้าเลย
ไม่สี่สิบ
ใครต่อ
เข้าก็ได้
มาถ่ายคลิปให้หน่อยดิ
มินอยู่ไหนอะ
เนี่ย
ใครต่อ ถ่ายคลิปยืนถ่ายคลิปให้หน่อย
นิกนิกถือให้พี่อัน
ยืนถ่ายคลิปให้หน่อย
ต้องไปยืนด้านนู้นเหรอ เออ ก็ได้ไหมเอานึกว่า ไหนนะ
พรุ่งนี้มีซ้อม เอ เอฟ แปด มี มี
เอ้า
เอ้าทำไมอ่ะ
จะคุยหรือจะถ่ายวะ
อ๋อมี
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ได้ยังถ่ายได้ยัง
ถ่ายถ่ายนี่ล่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพี่จะไปหรือไม่ไปอ่ะ
เข้าไปไหนอ่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพี่จะไปหรือไม่ไปอ่ะ
อย่าเพิ่งชวนคุย
เออ ขอโทษขอโทษ ทุกคน
เร็วเร็วเร็ว
รอรอรอ
อ่ะน้องมีน
เซเลบตัง
หนิมพี่พลอยเขายัง
เร็ววิวีจะได้เข้าไง
เฮ้ยถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
ลืมตัวคนน่ะ
ถ่ายรูปก่อน
นิสัยว่ะ นิสัยอย่านะ เดี๋ยวนิ่งหน่อย
ครบยัง ครบแล้วใช่ไหม
เอาฟ้ายังไม่ได้ถ่าย
อ๋อพาพาฟ้าถ่ายแล้ว
ฟ้าถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอหมดแล้วดิ
นี่
คุณวิวถ่ายแล้วใช่ปะ
หมดแล้ว
ถ่ายด้วยก่อน
คือเสื้อเขา
เสร็จแล้วก็กลับเลยใช่ไหม
อืม ดูทำนะ
เสร็จแล้วก็กลับเลยใช่ไหม
เหนื่อยเหรอ อือหือ
อ้าวไม่รู้อ่ะ
พรุ่งนี้บอกด้วยนะว่าจะไปหรือไม่ไปอ่ะ เสร็จงานแล้วกลับเลยใช่ไหม หรือว่าจะ เราตามรถเธอได้ไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งหน้าบ้านนะ
เออเราอยากไปส่ง
เดี๋ยวไปส่งหน้าบ้านนะ
โอ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลงมากี่โมงอ่ะ ลงมากี่โมงอ่ะ
ประมาณหก
แต่ว่าอยู่อยู่นี่ตลอดเลยใช่ไหมจนกว่าจะไปงานเลยใช่ป่ะเนี่ย
หกหกหก
โอเค โอเค
ไปเที่ยวกันไหม
บ๊ายบายเจอกันครับ
ขึ้น ขึ้นไปนอนด้วยได้ไหมถ่ายรวมไหม
เออถ่ายรวมได้ไหมอ่ะ
มีโอ
ถ่ายรว้ม
มาเดี๋ยวน้องนวดให้
ย
โรงแรมก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวนวดให้ไหม
มีร้านนวดไหม
หาเลยโรงแรมมีร้านนวด
บาย นอนเยอะๆนอนเยอะๆเราควรไปนอนไหม
เราไหม